สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อนี้ก็มางานกับน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเก่ายาวค่ะเมื่อนี้น้องบัวแก้วก็ตีป้าปีๆน้องๆเฮากะต้วยงานฉลองพระธาตุและงานหยาดน้ำโฮงเฮน ตี เมืองเจียงตุงเอิงกะเตาบ้านป่าจาม ว่าแต่โรงเรียนนั่นที่เป็นโรงเรียนตีเบิดที่เฮ็ดภาษาอีสังแล้วโรงเรียนนั่นแล้วที่เป็นซื่อหือแล้วสำอีสังจื้อหือเขาไปตยจอมกันค่ะสำหรับวันนี้น้องแก้วก็จะพาทุกคนนั้นไปงานฉลองพระธาตุและงานหยาดน้ำเนาะโรงเรียนใหม่ที่ เชียงตุงที่เอิงกะเต่าที่หมู่บ้านป่าจามนะคะ ว่าแต่โรงเรียนนั้น เขาจะเรียนภาษาอะไรและจะเป็นอะไรยังไง และในงานนั้น จะมี อะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะ และแล้วเราก็ได้มาถึงที่ วัดป่าจามเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
สามคำ
สามคำวันนี้มากับสาวน้อยสามคำนะคะ เรามาเที่ยวงาน ฉลองโรงเรียนใหม่นะคะ ที่ วัดป่าจามเนาะเดี๋ยวน้องแก้วถ่ายกล้องหลังให้ทุกคนได้ชมดีกว่าว่าเป็นแบบไหน <laughs> มันตั้งในวันกัน เป็นอย่าน้ำเวหารนะอย่าน้ำสั่งก็เนี่ยอย่าน้ำจองเลยมั้งจ๊ะเนาะ อาล่ะ อาล่ะเป็นกัน วิหารสองชั้นนะคะ โอ้ แล้วก็ในเรื่องวันเกิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เอาพี่โน้ตตังไหน ไปตังไหน
ค่ะ
แล้วในงานก็มีขายข้าวหลามด้วยนะคะ เราไปดู วันนี้นางเอกของเราคือเจ้าตัวเล็ก <laughs>
ต่อไปเราจะ
ที่ถ่ายรูปนะคะ
ดีใจเราทำสังกัด ก็ได้อ่านมาสู่รับฟังของเรา จะได้อ่านที่เกิดว่ามันเนาะ
พี่ดาวเก๊กอันนี้เปิดอ่านว่าหื้อเนี่ย
การเทวะขอเป็นสภาของเราเนี่ยก็ได้ยิน
เนี่ย ป้ายเนี่ย ป้ายเนี่ยเปิดอ่านว่าหื้อ เนี่ยป้ายเนี่ย
เสียงในตลอดใจเนาะ
เออ
เขาพระลงไปตั้งไว้แล้วก็สาธุอนุโมทนา
ป่าจามเอิงกระเตานครเชียงตุง
เออ
เขาเจ้ายากเนาะ
อ่านตังเหนือมันเนาะ
กับตัวนั้นแต่
เนี่ย
เออ
ใน
งานฉลองตุ่มงานหยาดน้ำพระธาตุ
เต็มว่ามาในก็มีเนาะแต่ก็ได้อ่านก็มีตั้งหนักตั้งหลายในพ่อมันนั่นแหละ
ปราสาท
พระธาตุโรงเรียน
ขอสาธุอนุโมทนาเนอขออภัยต่อสภาของเขาเนาะ
อ๋อคือฉลอ งพระธาตุแล้วก็ฉลองโรงเรียนใหม่นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ
จะได้มาวันนี้วันเกิดมายัง
แล้วน้องแก้วกับ พี่เขาแล้วก็น้องเขาเนาะกำลังจะไปร่วมทำบุญค่ะที่จุดนี้ก็จะมีการร่วมทำบุญนะคะ นี่นะคะ ที่จุดนี้จะมีการร่วมทำบุญที่ตรงนี้นะคะ
แจ้งหมายเกิดหมายยังมีปออกใจหลวงแก้วภริยาจีวาเมียงนางลาหน่อยอยู่
แล้วเราก็ร่วมทำบุญที่ตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่นามของเราลงไปเนาะ
มันสามเหนียวนั่งบุกี้
ขออภัยเนี่ยค่ะเนี่ยคนเขียนบ่ได้อ่านคนอ่านบ่ได้เขียนบ่ได้ บ่ได้เขียนเนาะคนเตรียมมันบ่ได้อ่านคนอ่านบ่ได้เตรียมนั่นแหละมันได้ตกได้ลงไปเนี่ยก่อนเนาะ บางคนบางปาบางก็บางคนเตรียมไว้เนี่ยก็จีวานมันก็มันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอได้ยินเป็นจีวอยู่เนี่ยก็แล้วเนาะ
ใส่นี่เนาะ ร่วมทำบุญกันที่ตรงนี้ถ้าใครเข้ามาก็สามารถมาร่วมทำบุญได้ที่ตรงนี้เนาะงานจะมีถึงวันไหนไม่แน่ใจนะคะ
ก็แทนมานี้เนาะปออู้นานก็ภริยาเจียเมียกนางนางเนาะเป็นเจ้าหรือเจ้าตั้งบนเนาะที่
และป้ายอันนี้ก็มี 4 ภาษานะคะ
อยู่บ้านรายกังเนาะอยู่บ้านรายกัง
ที่รับบริจาคหรือว่าที่รับทำบุญนั่นแหละค่ะ
ก็ได้ว่าเนาะก็คนเขียนมันก็มันนะพ่อที่ว่าหรือ
ตรงนี้เนาะ
จำได้หรือตามจำนั้นเงินอยู่10,000แถบ ตามหมายนี้ปอกใจเสียง
และแล้วเราก็ได้ร่วมทำบุญเสร็จแล้วนะคะนี่
ลูกภริยาเจียมอยากนั่งเดินเนาะอยู่บ้านไหนตู้เป็นเจ้าหรือเจ้าตั้งหมดตั้งเงินเนาะมาสายตั้งจำเงิน 10,000แถบ
ได้ใบมา 1 ใบและเราก็กำลังจะเดินไปดู โรงเรียนใหม่และก็พระธาตุใหม่นะคะก็คือเป็นโรงเรียนภาษาอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวตรงนั้นมันจะมีภาษาให้บอกว่าเป็นโรงเรียนภาษาอะไรอะไรยังไงนะคะ
ตามหมายนี้ปอออกน้ำตีภริยาเจียมอยากนั่งเอิงอยู่บ้านย่างวัดเอิงกับเขาเนาะก็เป็นเจ้าหรือเจ้าตั้งเงินมาสายตั้ง 10,000แถบ
มาทางนี้ค่ะ ดู
จะมีแผล
อันนี้คือ FC นะทุกคน FC ตัวยงเลยนะคะเนี่ย
ตามหมายนี้ปออกใจหนึ่งภริยาเจียม
ฝากหน่อยฝากหน่อยชื่ออะไร
รู้เหรอหรือว่า
หนูชื่ออะไร
สามคำ
อยู่ที่ไหน
รายกัน
อายุเท่าไหร่
10
10 ขวบ <laughs> เข้าโรงเรียนหรือยัง
เข้าแล้ว
เดี๋ยวขอถ่ายกล้องหลังให้ทุกคนได้ชมดีกว่าค่ะมีภาษาไทยด้วย เอาเดินเข้าไปก่อนเลยค่ะ นางเอกตัวน้อยของเรา แล้วก็ถอดรองเท้าไว้ที่ตรงนี้เราจะเข้าไปชมในโรงเรียนนะคะว่าเป็นแบบไหนเนาะแต่ก่อนที่จะ เข้าชมอันนี้จะมี4ภาษานะคะทุกคนป้ายข้างบนเนาะ โรงเรียน พระพุทธศาสนาวัดป่าจามเอิงกระเต่าเมืองเชียงตุงนะคะ มีทั้ง สี่ภาษาค่ะ เป็นโรงเรียนที่มีสี่ภาษานะคะ แต่หลักๆก็น่าจะเฮ้ยเรียนสี่ภาษาเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ ไอเข้าไปเลยค่ะ เผื่อวันข้างหน้าเธอจะได้มาเรียนด้วยเนาะ ห้องเรียนค่ะ ห้องเรียน
แม่ฉันให้ไปเรียนดิแค่ ที่เว
<laughs>
ง
เฮนดิเค
เออ
อ๋อ คุณแม่บอกให้ไปเรียนภาษาจีนที่เวียงนะคะ อ๋อสามห้องเรียน ห้องเรียนมีสามห้องนะคะ นี่ ในห้องเรียนก็จะประมาณนี้ เพราะว่ามันยังใหม่ๆอะเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และห้องเรียนที่สามค่ะ แต่ตรงพระธาตุนี่เราเป็นผู้หญิงน่าจะขึ้นไม่ได้นะคะ นี่ ห้องเรียนค่ะ แล้วก็ มามุมนี้เนาะ อันนี้ค่ะนี่จะเป็นพระธาตุนะคะ พระธาตุนี้รับรองว่าผู้หญิงขึ้นไม่ได้เนาะเพราะเราเป็นผู้หญิงน่าจะขึ้นไม่ได้นะคะ ก็ถ่ายที่ตรงนี้ให้ทุกคนได้ชมเนาะ ว่าอันนี้คือพระธาตุใหม่ที่เรากำลังฉลองอยู่นั่นเองค่ะ แล้วเราก็ถ่ายที่ตรงนี้เสร็จแล้วเนาะให้ทุกคนได้ชมว่าที่โรงเรียนแห่งนี้นั้น มีกี่ภาษาในป้ายนะคะ นั่นก็คือ4ภาษานะคะ และก็จะพาทุกคนไปชม พระธาตุนะคะ แต่จะให้ชมแบบรอบๆเนาะวันนี้ที่เชียงตุงมีฝนตกค่ะ และครั้งนี้ก็จะเป็นพระธาตุใหม่ที่ฉลองวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องแกถ่ายกล้องหลังให้ทุกคนได้ชมดีกว่าค่ะ ถ่ายคลิปค่ะ <laughs> อ่ะให้น้องเขาพาทัวร์รอบๆนะคะ ก็จะมีรูปสัตว์นะคะ นั่นก็คือแมว แล้วก็ไปต่อค่ะ ว่าจะเป็นรูปอะไรบ้างเนาะ
เออมีอีกา
อินทรีค่ะน้องไม่ใช่อีกา อินทรีค่ะ
และมันเหมือนอีกาอันนี้คือ
อันนี้คืออะไร
วัวไม่ใช่เหรอ
วัวมันร้องยังไง
ว้าว
<laughs> ให้น้องเขาเดินรอบๆเนาะ และอันนี้คือตัวอะไร
ช้าง
ว่าไงนะ
ช้าง
ช้างมันร้องยังไง
ไม่รู้
<laughs> แล้วนี่คือตัวอะไร คือตัวอะไร
หนู
หนูมันร้องยังไง <laughs> แล้วนี่ตัวอะไร
นาคา
พญานาคค่ะ รอบๆก็จะมีประมาณนี้เนาะ และอีกเดี๋ยวนึงเขาก็จะมี ตักบาตรด้วยนะคะ ที่ตรงนี้เนาะ กำลังทำอยู่ข้างในกำลังทำพิธี ถ้าทำพิธีเสร็จเขาก็จะมีการตักบาตรนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือข้างในพระธาตุนะคะ แต่เราขึ้นไปไม่ได้เราเป็นผู้หญิงเนาะ อลังการสวยงามมากพอสมควรค่ะ พาทุกคนเข้าไปชมข้างในทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปหา เดินกลับไปที่ใน วิหารเนาะ อีกอย่างหนึ่งงานนี้เป็นงานใหญ่นะคะ เมื่อคืนเขาก็จะมีการ
เต้น
แสดงขึ้นแสดงบนเวทีกันด้วย แต่เราไม่มาเพราะว่า เราไม่รู้ <laughs> เพิ่งรู้วันนี้นะคะ ก็เลยมาวันนี้นะคะ การแสดงก็เลยจบไปหมดแล้วค่ะ
ก็เลยไม่ได้เห็น
ใช่ ก็เลยไม่ได้เห็นนะคะ แต่คนก็มาร่วมงานเยอะมาก ดูจากรถก่อน เยอะมากพอสมควรค่ะ และแล้วตอนนี้ก็มาที่ เขาเลี้ยงอาหารนะคะ อ๋อ นี่เลยค่ะ เราก็จะเลี้ยงอาหารตรงนี้เนาะ คนก็มาเยอะพอสมควร ก็จะเป็นขนมเส้นนะคะ ทีนั้นซ้ำถ้ามาเอาหนังฮันนอก็ว่าทีนั้นซ้ำหายไปไหนนะ อ๋อ แล้วแต่นะคะ เพราะว่า จะมีการทานเจและไม่ทานเจ นั่นก็คือทานมังกับไม่ทานมังนั่นเองนะคะ ถ้าไม่ทานมังก็เขาก็จะมี เนื้อสัตว์ต่างๆ หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่การทานมังนั้นมันก็จะมีอาหารมังสวิรัติเลี้ยงด้วยนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันพระนั่นเองค่ะ แต่ดูซิฝนตก ฝนตกกัน และที่ในวัดนั้นก็จะมีการ มอบป้ายนะคะ ผู้ที่มาร่วมทำบุญด้วยนะคะ แต่เราขอไม่ถ่าย ขอถ่ายแค่ตรงนี้นะคะ
สู่วานใส่นั่นไรเมียว
และที่นี่ก็มีการเลี้ยงข้าวฟืนเหลืองด้วยนะคะ
กับเตาได้
กับพุทธเขาอะไรมีอยู่ในเนี้ย
กับมันเขาก็กับเตาในเวียงอะไรเป็นใส่กึ่งกลางมันนะก็
ข้าวฟืนที่ทำด้วยถั่วค่ะ มาทานข้าวฟืนด้วยกันค่ะ แต่บรรยากาศนี่ฝนตกหนักเลยนะคะ จะไปไหนมาไหนจะทำอะไรนี่ลำบากเลย มานั่งทานข้าวฟืนค่ะ
ก็ใคร
ตอนนี้ในวัดก็ ทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ
ภวัตวันตรายโย สุขีติขา ยุโก ภวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุ
ဢေႃႈ ၶွင်မႄႈသတ်ႉထႃး တီႈၵၢင်လုၵ်ႈတူဝ်ၼႆႉ သင်ႇၶၸဝ်ႈ ၵိုတ်းထႅင်ႈရၢႆးၵၢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၸဝ်ႉၼႆႉ မီးရၢႆးၵၢၼ် ပိၼ်ႇထပၢတ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၾူၼ်တူၵ်းၼႆႉ မၼ်းလႆႈပိၼ်ႇထပၢတ်ႇ သတ်ႉထႃးၵေႃႈ လႆႈႁၢင်ႈႁႅၼ်းမႃးယဝ်ႉၶႃႈ။ လႄႈ တီႈပိၼ်ႇထပၢတ်ႇတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ ဢဝ်ၶႃႈ။ ၵူႈသတ်ႉထႃးၵေႃႈ သတ်ႉထႃးႁၢင်ႈႁႅၼ်းမႃးယဝ်ႉၼေႃႈ ပိၼ်ႇထပၢတ်ႇၼေႃႈ။ ဢဝ် ၽႂ်တီႈသႂ်ႇပၢတ်ႇ ယုၵ်ႉမိုဝ်း။ ဢေႃႈ မီးသႂ်ႇလၢႆၼေႃႈ။ ဝႃႈသႂ်ႇလၢႆၼႆႉ ႁဵတ်းပဵၼ်သွင်တႅဝ်း သိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၵၢင်ၼႆႉ ၵူင်ႉပႆတၢင်းပုၼ်ႉ ဢွမ်ႈမႃးတၢင်းလင်ၶၸဝ်ႈ သင်ႇၶၸဝ်ႈၼႆႉ ဢွၵ်ႇမႃးတၢင်းၼႆႉယဝ်ႉၵေႃႈ လွင်ႈသွင်ၽၢၵ်ႇတၢင်းၵၢင်ၼႆႉ ၵူင်ႉမႃးတၢင်းလင်ၶၸဝ်ႈ။
บิณฑบาตนะคะ
มา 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 มา
คนหลายนะ
อันนี้ตั้งแต่เมื่อวานมาเจียงใหม่ เจียงฮาย ลำปางนี่ ฝนตกหลายครับ พายุเข้าใต้ มาถึงเจียงตุงเฮา ฝนตกลงมา เวลาเย็นมาน้ำกัดน้ำเย็น ฝนตกฝนเย็น มาจอมสุข สาธุอนุโมทนากันด้วย ก็มีศรัทธา เอา ครูบาอาจารย์มันคนลองหลายแค่ คนลองบาป ไม่ใช่ลองพลาด ลองบาป ลองบาป
โอ้ ในมือเนาะ เปียกมันลองหัวหมูเนาะ กา
สังฆเจ้าตังหลาย หมู่แม่ออกศรัทธาหลายค่ะเนอะ อย่าไปปัดหลอดให้ตัวค่ะ ใครเสียหลอดเนี่ย ตั้งใส่ที่
และตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้ว ก็จะมาช่วยกันจัดกับข้าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ จะมีวุ้นเส้น จะมีลาบ และอันนี้ก็เป็นตำขวำ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ จัดเสร็จ จัดเอามาวางตามโต๊ะประมาณนี้นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ กับข้าวก็ยังมาอีกเรื่อยๆ ค่ะ ช่วยกันตัก ช่วยกันจัดกับข้าวค่ะ กำลังวุ่นวายการจัดกับข้าวกันอยู่เนาะ
อ๋อ เปลี่ยนสัน
อันนี้ทานข้าว ใส่เนื้อว่ะ ใส่เนื้อยองมือตั้งปุ้นเนี่ยเหอะ วางนั่นนะ กำลังทานข้าวค่ะ มังสวิรัติจะมีสามอย่างนะคะ นี่ น้ำพริก น้ำพริกสังเนี่ย
เอาพริกถั่วดิบ
น้ำพริกถั่วดิบ อ๋อ อันนี้ยังหวานเนี่ย ทานข้าวค่ะทุกคน มาทานข้าวด้วยกันค่ะ <laughs> หางดี หางดี จังหวาน หวานอ่ะ อ๋อ ผักเจียงตุงหวาน อ๋อ อร่อย อร่อย <laughs> ทานข้าวค่ะทุกคน
แต่โทรศัพท์นี่ล็อกไว้
หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็จะกลับแล้วค่ะ รอรถตั้งนานกว่าจะออกมาได้ รถติดค่ะ เรากลับบ้านก่อนนะคะทุกคน และแล้วตอนนี้น้องบัวแก้วก็ได้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ในโรงเรียนนั้นน้องบัวแก้วคิดว่าน่าจะเรียนสี่ภาษาเนาะ เพราะว่าป้ายของโรงเรียนนั้นเขียนไว้สี่ภาษานะคะ ก็เราลุ้นกันต่อไปว่าโรงเรียนนั้นจะสอนกี่ภาษา และจะสอนยังไง เพราะว่าโรงเรียนมันอยู่ในวัดด้วย จะสอนแบบสามเณรหรือว่าคนข้างนอกเข้าไปเรียน อะไรยังไง รอติดตามชมได้เลยนะคะ อาจจะมีคลิปต่อๆ ไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพาทุกคนไปชมโรงเรียนใหม่ และก็งานฉลองพระธาตุนะคะ ก็จะขอ น้องบัวแก้วกลับมาแล้วเนาะ ก็จะขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ ก็ฝากชมคลิปน้องบัวแก้วต่อๆ ไปด้วย รอลุ้นกันว่าน้องบัวแก้วจะไปไหน ทำอะไร จะทำคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนได้ชม และจะน่าตื่นเต้น น่าตื่นใจแค่ไหน จะว้าวอะไรยังไง รอติดตามชมพร้อมๆ กันค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ สวัสดีค่ะ ႁဝ်းဝႆႉၺႃးၵၼ်ၼႂ်းၶလိပ်ႉမႂ်ႇထႅင်ႈၶႃႈ။ สำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ။